สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Eak Diving วันนี้มาเมืองกาญครับมาดำน้ำยิงปลากับฮาร์ดนะครับแล้วก็ พี่เอนะครับมากับฮาร์ดแล้วก็มากับโบแล้วก็มากับนุ่นไม่ใช่ <laughs> มาก็ไม่ใช่นะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับมากับฮาร์ดครับวันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาเยือนถิ่นฮาร์ดครับอ๋อนู่น พี่เอครับ มืดๆหน่อยนี่ครับมาดำน้ำยิงปลากับฮาร์ดมาถึงเมืองกาญมันต้องมีอะไรพิเศษหน่อย
ครับก็ปลาหมอบัตเตอร์
เอาไง มีหมอบัตเตอร์นะครับวันนี้
ครับก็เดี๋ยวเท้าความก่อนนะผมกับพี่เอกนี้ประมาณสัก5 ปีนะรู้จักกันนะตอนนั้นพี่เอกดูคลิปอันแน่มั้งฮะแล้ว
ครับ ใช่
ก็คุยกับผมใน Facebook แล้วก็สร้างปืนมาเพราะตัวเดียวกับที่ผมใช้มาเลสโนตัวนั้น
ครับ
วันนี้ผมพี่เอกก็เลยคิดว่าเอ้ยเอางี้ดีกว่าไหนๆก็มาเมืองกาญแล้วสนุกสนุกวันนี้สนุกสนุกแต่ว่าสนุกกันนะกินปืนกันเลยนะกินปืนกันเลยนะกินปืนกันเลยนะ
เนี่ย วันนี้ ไม่สนุกนะ เอาจริงนะเนี่ย
เอาจริงครับเพราะว่ามันมีแค่2กระบอกปืนแบบนี้มันหาไม่ได้แล้ว
ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งศักดิ์ศรี
เพราะว่าผมก็อยากได้ปืนพี่เอกพี่เอกก็อยากได้ปืนผมก็วันนี้เอาปลาใหญ่นะ
เดี๋ยวจะให้ดูปืนก่อนอันนี้ไม่ใช่อันนี้ของชัยมาเลสสเตน ตัวนี้จะเป็นมาเลสซาลาโน
850
850ตัวนี้มันจะมีแค่2กระบอกนะในประเทศไทยเนี่ย
ผมเป็นของคนอื่นเหมือนกันนะ
ของคนอื่นนี่ไม่เห็นนะแต่ว่าไม่รู้นะเขาอาจจะมีก็ได้อาจจะซุ่มอยู่ก็ได้
อาจจะมีก็ได้ ครับ
อันนี้ของฮาร์ดอันนี้ของผม
ก็วันนี้นะครับเอาปลาใหญ่ไหมพี่เอก
เอาปลาใหญ่
ปลาใหญ่สุด
ปลาใหญ่สุด
ใหญ่สุดนะ
ปลาเยอะไม่นับ
ปลาเยอะไม่ต้องนับหรอกพอจะได้เน้นๆไปเลยไง
ใครแพ้นี่เสียปืนนะวันนี้
ครับ
ศึกนี้ยอมไม่ได้นะครับ วันนี้มาถึงเมืองกาญมันต้องอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวผมขิงก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวใครอยากดูก็บอกนี้ยิงไปไงต่อไปไม่ต้องมาดูช่อง Eak Diving ครับเดี๋ยวไปรอดูช่องที่ the river kwai killer เลยเพราะว่าเคมเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เอางั้นเลย
โอเคเท่ากันเลยนะเนี่ย
อ้าวมันต้องงี้อยู่แล้วพี่
โอ้โห
เลี้ยวแควคิลเลอร์ขี้โม้อยู่แล้วด้วยไง
เดี๋ยวคอยดูนะครับไอ้คนโมโมอย่างเงี้ยเจ็บมาเยอะแล้ว
โอเคครับเดี๋ยว
มีอะไรโม้มีอะไรโม้ให้ฝากไอ้นี่กัน
ไม่มีแล้วพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ดูแล้วว่าอะไรต้องไปทำใหม่มั่งตอนนี้ก็ขาดติดขากล้องเพราะว่าจองแล้วก็บอกเนี้ย
อันนี้ผมไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวรอดูผลงานใครจะเสียปืนวันนี้มาเลส85ผู้นี่คืออะไรอยากได้ปืนของเขาเหรอ
จะเป็นไงนะ
<laughs> ไม่ได้
ไม่มีกับเขาไม่มีกับเขา
อันนี้เดิมพันนะครับวันนี้เสียปืนนะครับใครแพ้เสียปืนนะครับวันนี้ ช่วยส่งกำลังใจเชียร์เอกด้วยนะครับ เอก Diving วันนี้ฮาร์ดริเวอร์แควคิลเลอร์จะได้รู้ไอ้หนู
เดี๋ยวรอชมครับ
โอเค
ว่าจะเป็นยังไงว่าจะมูหรือจ้า
จัดไปนะครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเอากล้องติดปืนลงไปดูใต้น้ำด้วยนะครับคอยติดตามเอก Diving นะครับมารับชมคลิปใต้น้ำแม่น้ำแควใหญ่ที่กาญจนบุรีกันนะครับโอเคนะครับจัดไปครับจุดวัด
พี่เอก หนึ่งแต้มครับพี่เอก พี่มาตรงนี้เนี่ย เนี่ยอยู่ตรงนี้พี่ ตามไปเด้งๆอ่ะ เนี่ยครับเห็นตัวครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ถือปืนนะผมเดินตามหลังพี่ผมกลับมาให้มันอยู่ไงแล้วมันก็ไม่หนีแล้ว
ใต้ขอนไม้เนี่ย
ครับ น้ำใสๆข้างหน้าเนี่ย โอ้ยตัวสวยเว้ย ฮะ ครับ ใช่ครับ เออ เมื่อกี้พี่บอกว่ามีบัตเตอร์นะครับ 4-5 ตัวไซส์ใหญ่ๆเดี๋ยวจะลงดูอีกทีนะครับลงมาแล้วครับ ตัวนี้มันเป็นบันไดเก่านะครับแล้วก็ มีถ้ำนะครับเหมือนไม่รู้ว่าอาจจะมีปลาคังนะครับพี่ก็เอาไฟฉายลงไปดูแล้วนะครับ
อาร์ต อีกแล้วครับ เดี๋ยวลงไปดู อาร์ตมันติดไม้อยู่ <laughs> เดี๋ยวรอดูผลการหา นี่แม่น้ำแควนะครับ กาญจนบุรีมาหายิงปลาหมอบัตเตอร์นะครับวันนี้
ถ่ายดำอยู่ ตัวที่สอง
นี่ เฮ้ยตัวใหญ่เปล่า
ถ่ายดำอยู่ ตัวที่สอง
ตัวสองตัวสามไม่นับนะเรานับตัวใหญ่
สายสวยอยู่ครับสายพอๆกับตัวแรกนะ
เออ
อยู่ปลายกิ่งนะ
ปรากฏเหลืองปรากฏเหลือง
สวยสวย
สวยนะครับ ที่ร้อยปลาหาย เหลือแต่แกลลอน ที่ร้อยปลาหายเลย ปลากดก็หาย อดแดก เมื่อกี้ยิงปลาหมอบัตเตอร์ได้แล้วจะเอาปลาหมอบัตเตอร์ใส่ ร้อยปลาซะหน่อยมาดูที่ร้อยปลาไม่มี เซ็งมาก นี่หมอบัตเตอร์น้อย เอ้ยเซ็งเลยที่ร้อยปลาหายปลาก็หาย แม่น้ำครับ ปลาหมอบัตเตอร์ครับ
ไอ้เขาล้อมอ่ะที่มีทุ่นมีเรือ
มาแล้วครับลายอ่อยๆเลย
เออ
เจอเป็นฝูงสองฝูงสามฝูงแต่ยิงไม่ทันไหม
นี่ผลงาน
มันว่ายแบบว่ายโฉบแบบพอยกเพราะว่าเราอยู่ดินใช่ไหมเรา
อันนี้ ผลงานของฮาร์ดนะครับ
เห็นกล้องแบบพื้นดินนะมันมาสูง
นี่ผลงานของพี่
ยกขึ้นมันปูดเลย
มึงพูดอะไรเสียงดังกัน
เอา
อันนี้ผลงานที่ชัยครับ แต่ผลงานผมแห้วครับ
อ้าวไอ้นี่ <laughs>
คนนี้เขาทำหน้าตาแบบหล่อๆหน่อย
เป็นไปได้ไงวะนะเอกแห้ว
<laughs> โอ้คนเหี่ยว
นี่เสียปืนให้ฮัท
มอบตัวแล้วอ้าว
มอบต้องยอมมอบ
มอบตัวมอบตัว
มอบตัวแล้ว
มอบตัว
เพราะว่าตัวเองไม่ได้สักตัว นี่ของฮัท
มา
อันนี้ของผมแล้วแกะกล้องออกก่อนนะ
เดี๋ยวเขาจะเอา
<laughs>
ต้องไม่เอานะ
ไม่แถมอันนี้ใช่ไหม
ไม่เอา
ตอนนี้ท้ายจะเป็นสิ่งปืนคู่นะครับ85
ต้องยอมวันนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าห้าวกับเจ้าถิ่นครับ
อาเลส <laughs> แต่มันก็จริงนะพี่เราไปเก่งกับเจ้าถิ่นยากนะเพราะว่ายัง
ใช่
เราไปดำที่อื่นก็เหมือนกันเพราะว่าตรงเนี้ยบางทีผมเคยดำมาแล้วใช่ไหมตรงแพนะเราก็รู้ว่าปลามันอยู่ไงเหมือนกันผมไปดำที่อื่นนะเจ้าถิ่นเขาเคยดำไงเราก็ดำสู้เขาไม่ได้หรอก
เทียบเจ้าถิ่นไม่ได้นะ
ถ้าเอาไปแล้วก็เอานี้ออกก็ได้นะถ้าไม่ถนัดมือ
เอาออกผมเอาออกอยู่แล้ว
<laughs>
วันนี้เสียปืนให้ฮาร์ดครับยิงปลาไม่ได้ฮาร์ดนี่เต็มเลยต้องเสีย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวครับ
ปืน เสียปืน ปืนกระบอกนี้ เราต้องยกให้ฮาร์ดครับใจมากวันนี้แพ้ฮาร์ดได้ไงไม่รู้
เดี๋ยวรอชมนะว่าปืนกระบอกนี้มาอยู่ใน The River Kwai Killer แล้วจะเป็นยังไง
มันก็หมานสิปืนคนหมานเนาะ
<laughs> มายังไงถึงแพ้เขาเนี่ย
คนนี้อ่อน
<laughs> อันนี้อ่อนจริง
อ่ะ
ขอบคุณครับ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 
มอบให้เลย เซ็งมากวันนี้
ฮาร์ดปืนคู่ครับฮาร์ดปืนคู่
แล้วหาปืนคู่แล้ว
ดูหน้าคนแพ้
<laughs> ดูหน้าคนแพ้
นี่
<laughs>
เซ็งแพ้ฮาร์ดได้ไงวะ
ฮาร์ดปืนคู่ครับมาโชว์
เรื่องก่อน
โชว์ใหญ่เลย
โชว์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 
เดี๋ยวต้องเอาไปโม้ก่อน
ปืนหมานเอกก็ไปอยู่กับฮาร์ดแล้วนะครับส่วนเอกจะเอากระบอกไหนยิงก็คอยติดตาม รับชมตอนต่อไปนะครับ
ผมฝากด้วยช่องผม The River Kwai Killer นะครับอยากดูปืนกระบอกนี้ต่อไป The River Kwai Killer
จัดไปครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
จบกัน มาดูผลงานก็ปลาหมอบัตเตอร์ครับไซส์สวยๆดูขอนน้ำ อันนี้ ลูกปลาของไอ้ชัยมัน
ตัวนี้ก็ได้คลิปอยู่นะได้คลิปหลายตัวอยู่
<laughs> อันนี้ นี่ครับผลงานของฮาร์ดต้องยอมจำนนโดยดีครับตอนนี้
ครับจะเอาอะไรก่อนจะเอาหยิบจะหยิบให้
ดูตัว นี่นะครับ
เสียปืนแล้วนะเราได้ปืนแล้วนะ
อ้าว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเจ้าทินกินแล้วเด็ดอย่างนี้แล้วก็
เจ้าถิ่นวันนี้เจ้าถิ่นกินครับ ผู้มาเยือนแพ้ไปครับ เดี๋ยวมีแก้มือใหม่ครับ
ไป เดี๋ยวเราก็ต้องไปฉลองนะ
ได้วันนี้ทำไมฉลองเมนูนี่
เมนูปลาหมอบัตเตอร์
จัดเมนูหมอบัตเตอร์ครับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแบตจะหมดแล้วฝนก็ตก แพ้ฮาร์ดได้ไงไม่รู้วันนี้
ฟุกด้วยนะฟุกด้วยพี่ ฟุกด้วยแล้วก็
ไม่หรอก
เราเคยลงแล้วด้วย
ฝีมือมันอ่อนเอง
ฝีมืออ่อนเองตอนเสียไอ้นี่แหละปรากฏนั่นแหละ
<laughs> ปรากฏเสียโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับใครชอบการดำน้ำยิงปลา ก็ฝากไว้กด
เอ๊ะ
Eak Diving แล้วก็
ผมเจอมันเลี้ยงลูก
The River Kwai Killer ครับ
ลูกเคยคิลเลอร์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
ผมว่าน่าจะไซส์เนี่ย เจอมันเลี้ยงลูกอยู่ริมฝั่งนี่
ครับ
หลาย
ครับ
ผม
ตัวเลยนะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
หลายตัวเลย